นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงนี้อ่ะมันจะแบบมันจะสว่างกว่าที่เมื่อกี้นะ ว้าย ว้ายตรงนี้ก็มีด้วย น้องใบบุญ แล้ว ตรงนี้น่าจะสนุกนะ โอ้โหเดินใหญ่ โอ้โหเดินใหญ่เดินใหญ่เลยนะ อยากเล่นนะ อุ้ยหนาวมาก สุดๆ นี่กำลังจะมาแล้วนะคะ ดูสิดูสิดูสิน้องใบบุญ อุ้ย อ้าว ว้าว น้องใบบุญเข้าบ้านเหรอคะ น้องใบบุญหนาวเหรอคะ แม่เข้าไปด้วยได้ไหมอ่ะแม่ไม่ไหวแล้วหนาวมากเลยอ่ะ โอ้ยเอาพอเราเข้าแล้วเขาออกแล้ว <laughs> วันนี้แล้ว มาเร็วมาหลบตรงนี้ป๊าป๊าเข้ามาหลบในนี้เร็วตรงนี้อุ่น บุญเข้ามาเร็วตรงนี้อุ่น ออกเขาจะไปปาน้ำแข็ง จะไปเล่นหิมะ บุญ